ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม เรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่ชอบองค์ไหนพี่โทรมาครับพี่ 0947570 556 พี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะพี่นะนะครับพี่ชอบร้านไหน นะครับพี่ชอบ องค์ไหนนะครับพี่โทรมาครับพี่แอดไลน์มานะนี่ครับผมมีพระงานประกวด นี่ครับพี่ นี่ครับ ผมมีพระหูยานลพบุรีพี่กูเก่าเนื้อดำปึ๊ดเลยพี่หนึ่งในเบญจภาคีนะพี่นะ นี่แหละพี่หนึ่งในเบญจภาคีนะพี่นะขออนุญาตนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวขยับหน่อย แป๊บนึงนะ นี่สวยงามมาก นี่ครับ นี่กูเก่าครับพี่ นี่ครับดำปึ๊ดเลยพี่ พร้อมใบประกาศครับพี่เอา 2,000 บาท ผมเอา 2,000 บาทนะพี่นะหนึ่งในเบญจภาคีครับพี่ พี่ชอบพี่ทักมาครับพี่ชอบพี่แอดไลน์มาครับ พี่ชอบพี่โทรมานะครับผมรอพี่อยู่นะนี่ครับพี่ นี่หลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟครับพี่หลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟครับพี่ชอบตรงไหนพี่ทักมาครับ นี่พี่ นี่ครับพี่ เป็นเนื้อสำริดเงินพิมพ์ใหญ่นะ พิมพ์เอยอดนิยมครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ พิมพ์เอครับพี่ยอดนิยมครับ ยอดนิยมพี่เนื้อสำริดเงินครับพี่ หลวงพ่อเงินกรุวัดท่ามะไฟครับพี่ ตามตำราแล้ววัดนี้ครับพี่สร้างผ้าก่อนวัดบางคลานนะ นี่ครับผมเอา องค์นี้แบ่งราคาแบ่งปันแล้วพี่ผมเอา 1,500 ผมเอา 1,500 พี่อยู่ที่หนึ่งครับพี่พร้อมใบประกาศนะ จ๊ะราคานี้เอาไปออกต่อก็มีกำไรจ้ะ นี่ครับพี่ พระนางพญากุวัดนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ นี่ครับพี่ติดรางวัลที่หนึ่งครับพี่ ไปดูครับ สุดยอด นี่สวยงามมากจ้ะพี่ พระติดรางวัลที่หนึ่งครับพี่ นี่ครับ ไปดูครับ เอา 2,000 บาทจ้ะพี่ 2,000 บาท เอา 2,000 บาทนะ ชอบพี่โทรมานะครับ ชอบพี่แอดไลน์มานะจ๊ะพี่จ๋าชอบยังไงพี่โทรมาได้เลยจ้านะจ๊ะ นี่ครับพี่อันนี้เป็นเบี้ยแก้หัวเป็นเบี้ยแก้ครับพี่ อันนี้ครับพี่ นี่เป็นของแข็งสุดยอด นี่ครับ นี่ครับพี่โอ้โหเก่าๆพี่หลวงปู่บุญจ้า เอา600จ้ะพี่จ๋าวงนี้เอา600เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600ครับเอา600 บาทครับพี่ เอา600 บาทจ้า พี่แล้วก็มีนี่ครับพี่อันนี้เอาเส้นที่หนึ่งนะมี2เส้นนะ รูปคำพระปิดตา เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่พี่ เก่าๆแบบเนี้ยนี่เส้นที่หนึ่ง อันนี้เส้นที่หนึ่งสวยงามมากจ้ะพี่มีสองเส้นนะเหมาเขามาได้พี่ เส้นที่หนึ่งไม่มีขาดเลย สวยงามและเก่ามาก นี่ เป็นเนื้อผงเดียวที่ทำกับพระปิดตาพี่ นี่ครับสุดคำสุดยอดจ้ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่เอา700ครับ ว่าพี่700มีผู้เดียวพี่ นี่ครับ700ครับเส้นที่หนึ่ง นี่ครับเส้นที่หนึ่งครับ700 บาท700 บาทจ้ะพี่จ๋า700 บาทจ้ะพี่จ๋าดูเส้นที่สอง พี่ชอบเส้นไหนทักครับหรือพี่จะชอบสองเส้นเลยก็ได้นะครับพี่ เอามาดูเส้นที่สองครับพี่ ปู่เอี่ยมครับ ปู่เอี่ยมครับพี่ นี่ครับพี่สวยๆเลยพี่ นี่ครับสวยๆเลยครับ นี่สวยงามมากครับพี่นี่เส้นที่สองครับพี่ นี่เส้นที่สอง เส้นที่สองครับพี่ นี่ครับเส้นที่สองครับ นี่เส้นที่สองครับพี่ชอบโทรมาครับชอบแอดไลน์มาครับพี่ชอบพี่ดูครับเส้นที่สองครับ700 บาท700 บาทครับพี่สวยงามมากครับพี่สวยทั้งสองเส้นเลยแล้วโคตรเก่าเลยพี่เก่ามากๆเลยจ้าผมมีนี่ครับพี่ นี่ครับชะงายพี่ข้อต่อจากงานี่ชะงายช้างหรือกระดูกกำช้างพูดง่ายๆครับ เดี๋ยวจะเป็นช่วงชะงายนะข้อต่อจากงาพี่ นี่ครับพี่กิ่งนี้ผมเอา 1,000 บาทของดีของศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วพี่กระดูกกำช้างเนี่ยครับสุดยอดครับพี่ นี่ครับเอา 1,000 บาทนะพี่นะเอา 1,000 บาทนะครับพี่เอา 1,000 บาทนะครับพี่ช้างนี่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวอยู่แล้วพี่แม้กระทั่งขี้ช้างครับพี่ ขนช้างหางช้างหนังช้างเนาะกามช้าง นะครับพี่ลกช้างงาช้างครับพี่นี่ครับเอา 1,000 บาทจ้ะพี่เอา 1,000 บาทครับชอบโทรมานะชอบแอดไลน์มานะจ๊ะพี่จ๋าแล้วผมมีตะกรุดนี่พี่ เก่าๆนี่ว่าตะกรุดครับนี่เป็นเหรียญหลวงปู่บุญด้วย นี่ครับพี่ นี่ ครับเก่าๆพี่ นี่ครับพี่ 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 สุดยอดครับพี่จ่าเต็มสูบนี่ครับ นี่ครับพี่เอา600ครับพี่เอา600จ้ะเอา600 บาทนะจ๊ะคุณพี่จ๋าโคตรน่าใช้เลยพี่เอา600จ้า600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600ครับโอ้มีเด็ดๆเยอะนะพี่นะ นี่ครับพี่อันนี้มีดครับมีดปากกาด้ามงา นี่ครับมีด้ามงาหลวงพ่อเดิมเอา1,000 เดียวพอ เอา 1,000 เดียวพอจ้ะพี่ เอา 1,000 เดียวจ้ะ เอาแค่1,000 เดียวพอครับอยากขายพี่ราคาเนี้ยอยากขายต่ำกว่าทุนก็ขายครับเพราะว่าอยากขาย นี่พับปิดตาแข้งหมอน เนี่ยพี่ พับปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จริงเอา600 600จ้า600ครับพี่600ครับมีอันนี้หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่นแรก หล่อโบราณ นี่ ครับ นี่ เอา600จ้ะพี่ เอา600ครับไปทางบวก50 บาททุกกล่องเลยพี่นะทุกกล่องนะครับพี่พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับพี่นะครับพี่ นี่ครับ เอาโทษทีพี่อันนี้เป็นพระกิ่งวัดบวรครับพี่เปียกทองเลี่ยมทองเก่ามา นี่ครับผมเอา700จ้ะพี่ เอา700 บาทจ้ะ เอา700 บาทจ้ะพี่ผมเอา700ครับพี่โอ้โหนี่พี่ นี่ครับ พิมพ์ต้อไม่มีโค้ด นี่ครับพุทธชินราชพิมพ์ต้อไม่มีโค้ดพิมพ์แต่งด้วยนะพี่นะ สวยงามมากเลยครับไม่มีโค้ดนะพี่ นี่ครับพี่ นี่พระเลี่ยมทองมานะ นี่ครับพี่องค์นี้ผมขออนุญาตนะพี่นะผมขออนุญาตนะพี่นะ ผมเอา 5,500 บาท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 จ้ะ 5,500 บาทชอบทักมาครับดูรูปเพิ่มเติมโทรมาครับสุดยอดพี่สุดยอดจ้ะสุดยอดจริงๆจ้ะพี่จ๋ามาดูต่อครับ นี่พระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ว พี่ดูครับรักแห้งๆรักแตกๆพี่ดูครับไขว่านแห้งๆนี่ น่าใช้มาก นี่พี่ดูครับ โหสุดยอดจ้ะพี่ นี่วะไปดูหลักได้แตกแตกเป็นรายงานหมดแล้วพี่ แห้ง เอา900 บาท เอา900 บาทพับปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ว900 บาท นะจ๊ะ มาครับพี่ดูต่อครับ พระสังกระจายพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ว ไปดูรักความเก่าถึงยุคกับพี่ พี่ดูแห้งๆนี่ พี่ดูครับ นี่อย่างนี้เขาขายกันโอ้หลักหลายๆหลายๆเลยหลายๆเลย นี่หลายๆเลย นี่ครับพี่สุดยอด สุดยอดจ้ะพี่จ๋า เอา900 บาทเอา900 บาทครับ เอา900 บาทจ้ะ เอา900 บาทจ้ะ900ครับพี่ แล้วนี่ครับพี่โอ้โหนี่ยังมีองค์นึงครับพับปิดตาหลังแบบพี่ดูครับ นี่รักแห้งๆครับพี่ รักแตกแตกแตกแห้งๆแตกๆหลังแบบ โคตรเก่าโคตรแห้งเลยพี่ นี่เอา900พี่เอา900เอา900จ้ะ เอา900เอา900 บาทจ้ะพี่ เอา900จ้ะพี่ เอา900 บาทครับชอบโทรมาครับพี่ชอบแอดไลน์มาครับพี่ 0947570 556นะพี่นะอันนี้ครับพี่ พิมพ์เส้นได้ครับ อาโกะน้ำท่วมปี 2500 บางขุนพรหม นี่ครับพี่ เอา600จ้ะเอา600ครับพี่600ครับพี่ อันนี้ถามแซม อุ้ย โทษครับ ที่ถามแซม เอา600 บาทจ้ะ เอา600ครับเอา600 บาทครับพี่เอา600ครับอันนี้ครับพี่ เก่าสวยเลยพี่นี่ครับ นี่ครับพี่สมเด็จพระปิลันครับเนื้อผงใบลาน นี่คิกุสวยเลยนี่ครับ นี่ครับพี่โอ้โหพี่คิกุ นี่ สุดยอดจ้ะพี่ เอา600 บาทจ้ะเอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้าเอ๊ะนี่ผมมีงาแกะ เสือมีขนเนี่ยพี่ งาแกะนะ หลวงพ่อเดิมครับพี่เป็นงานะพี่เอา600พอ เอา600 600จ้ะ600ครับพี่ มีแพะพ่ออ่ำ เขาควายจนฟ้าผ่าตายนี่เพิ่งได้มาใหม่เลย เอา600จ้ะเอา600ครับพี่ผมมีเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดฉลองภูเก็ต เอา900 บาท เอา900 บาทครับพี่ EP นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะจ๊ะ